ช่วงนี้เราเบรกกันสักครู่แล้วกันนะครับคุณผู้ฟังเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับ ช่วงสุดท้ายตรงนี้เดี๋ยวผมจะส่งคุณผู้ฟังด้วยงานเพลงของคุณเบลแล้วกัน เบลเนี่ยไม่ใช่เบลผู้ชายนะฮะไม่ใช่เบลสุรพลแต่เป็นเบลวริศรานะครับนี่คืองานเพลงที่มีชื่อว่าแบบนี้จะรักใครได้อีก เพลงน่ารักน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับสดใสกันในช่วงบ่ายตรงนี้ครับ
นะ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  แบบว่าเพิ่งรู้ว่าการถูกรักมันดีอย่างนี้ แบบว่าไม่คิดไม่ฝันจนวันที่มีเธอเข้ามายังแอบสงสัยว่าเธอเป็นคนแบบไหนใจฉันมุมแผลเธอก็ยังรับฉันไว้ ยิ่งมองกันน่ารักดียิ่งยิ้มให้ฉันทุกทีจะให้ไม่รักได้ไงขอบคุณที่เธอใจดีให้ทุกเรื่องของฉัน ขอบคุณเธอนะที่รักในแบบที่ฉันเป็น จากนี้เพลงรักในทุก playlist ของฉันจะมีแค่เธอไม่ใช่ได้เปิดให้ฟังเลย One two three four I love you so แบบนี้ฉันจะไปรักใครได้อีกไหมเขารักใครละโลกนี้มีเธอคนเดียวก็พอก็ไม่มีอะไรจะขอแบบนี้จะรักใครได้อีกไหมเขารักใครละและกับเธออะไรฉันก็ไม่ยอมขอบคุณนะที่เธอรักฉันในทุกแบบนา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  มีบางวันที่ฉันก็เอาแต่ใจแต่เธอยังไม่เคยทิ้งฉันไปไหนรู้ตัวดีฉันอาจไม่ดีเท่าใครแต่เธอบอกฉันนี่แหละพอดีกับหัวใจแล้วแบบนี้จะให้หนีไปไหนมอบตัวเลยฉันคงไม่อาจรักใครฉันพอแล้วแค่มีเธอคนนี้ ขอบคุณที่เธอใจดีให้ทุกเรื่องของฉัน ขอบคุณเธอนะที่รักในแบบที่ฉันเป็น จากนี้เพลงรักในทุก playlist ของฉันจะมีแค่เธอไม่ใช่ได้เปิดให้ฟังเลย One two three four I love you so แบบนี้ฉันจะไป
ราคาประหยัดจังหวัดนครศรีธรรมราชนำสินค้ากว่า 1,000 รายการลดสูงสุด60%มาจำหน่ายลดภาระค่าครองชีพแก่ประชาชน นายนภินทร ศรีสรรพางค์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธีเปิดงานธงฟ้าราคาประหยัดลดค่าครองชีพแก่ประชาชนที่สนามศิษย์เก่าเจริญวิทย์สหวิทยากรตำบลจันดีอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 มิถุนายน 2567 นำสินค้าจากผู้ประกอบการห้าง เกษตรกร SME วิสาหกิจชุมชน เครือข่ายธุรกิจบิสคลับ เครือข่ายผู้ประกอบการรุ่นใหม่ YEC และเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ยัง Smart Farmer รวม 10 หมวดสินค้ากว่า 1,000 รายการ ลดสูงสุด60%มาจำหน่ายแก่ประชาชน เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ นอกจากนี้ยังมีสินค้าไฮไลท์ ทั้งไข่ไก่ น้ำตาล น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ หมูเนื้อแดง เนื้อไก่ และมังคุดจำหน่ายทุกวันด้วย สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกออกประกาศ น้ำบริโภคแบบบรรจุขวดจัดเป็นอาหารผู้ผลิตจะต้องจัดทำฉลากที่แสดงข้อความเป็นภาษาไทย และอย่างน้อยจะต้องมีข้อความแสดงรายละเอียดของชื่ออาหารและเลขสารบบอาหาร นายไกรสุข เพชรบุรณิน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยว่า ตามที่ได้มีกระแสการรณรงค์ด้วยการดื่มน้ำบรรจุขวดไม่มีสลาก เพื่อเป็นการรักโลก ช่วยลดขยะจากสลากที่ห่อหุ้มขวดน้ำนั้นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกขอเรียนให้ทราบว่า น้ำบริโภคแบบบรรจุขวดจัดเป็นอาหารที่จะต้องมีสลากตามพระราชบัญญัติอาหาร พุทธศักราช 2522 ผู้ผลิตจะต้องจัดทำสลากที่แสดงข้อความเป็นภาษาไทย และอย่างน้อยจะต้องมีข้อความแสดงรายละเอียดของชื่ออาหาร และเลขสารบบอาหาร ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิตปริมาณสุทธิ วันเดือนที่ผลิตและหมดอายุ แสดงไว้ที่เปิดเผยที่ภาชนะบรรจุ หรือหีบห่อของภาชนะบรรจุน้ำดื่ม และมองเห็นอ่านได้อย่างชัดเจน ในส่วนของผู้ขายจะต้องขายน้ำบริโภคแบบบรรจุขวดที่มีการแสดงสถานะอย่างถูกต้องครบถ้วนด้วย จบข่าวชโลธรจันยาอ่าน รับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 16 นาฬิกา